สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมไปสนุกลุ้นมันกับ ซี อี โอ สามหกเก้า อยากรับทรัพย์แบบว้าวๆ แอดไปเลยที่ แอท ซี อี โอ สามหกเก้า มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกสเปนิชซุปเปอร์คัพระหว่างบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูนาเตะกันที่สนามอัลอาไวปาร์คประเทศซาอุเวลาตีสองชื่อชั้นของบาร์เซโลนาเหนือกว่าเยอะก็จริงนะครับ แต่มาตรฐานฤดูกาลนี้แผ่วลงไปช่วงหลังเนี่ยอาจจะชนะมาได้ สาม เกมติด แต่ก็เก็บชัยแบบหืดจับ ทั้งที่เจอคู่แข่งท้ายตาราง ล่าสุดเนี่ยก็บุกเฉือนบาบัสโตทีมจากดิวิชั่น สี่ แค่ สามประตูต่อสองนะครับและเสียไปถึง สอง เม็ดให้กับคู่ต่อสู้รองบอลแสดงให้เห็นถึงแนวรับที่เสียง่าย ฉะนั้นเมื่อเจอกับโอซาซูน่าคงผ่านยากกว่าที่คิดนะครับอีกทั้งทีมร่วมลีกก็ผลงานเหนียวแน่นพอตัวนะครับโดยแพ้ครั้งเดียวในรอบ หก แมตช์อีกทั้งลงสนามแบบไร้ความกดดันเพราะมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเกินคาดมากนะครับก็คงเปิดเกมสู้กับบาร์เซโลนาช่วงขาลงแบบไม่เป็นรองมากนัก นอกจากนั้นช่วงหลังที่ทั้งคู่พบกันสกอร์ออกมาเบียดอยู่หลายหนนะครับดังนั้นสถานการณ์เข้าทางมวยรองมากกว่านะครับราคานี้รองไปที่โอซาซูน่าอย่างแย่ก็แพ้ไม่เกิน หนึ่ง เม็ดนะครับฟันธงครับเกมนี้รองไปที่โอซาซูน่า ต่อกันที่คู่ที่ สอง กับศึกโคปาอิตาเลียระหว่างยูเวนตุสพบกับโฟซิโนเน่เตะกันที่สนามอาริอันสเตเดียมเวลาตีสามเป็นศึกฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับโดยทางฝั่งยูเวนตุสเป็นได้เป็นเจ้าบ้านเตรียมรอรับการมาเยือนของโฟซิโนเน่เรียราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งนะครับแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่านะเพราะโฟซิโนเน่ก็เป็นทีมพลังหนุ่มนะครับสู้ไม่ถอยโดยเฉพาะแข้งที่ยืมตัวมาจากยูเว่นั้นต่างก็ทำผลงานได้ดีกันทุกคนนะครับและเชื่อว่าการเจอกับทีมแม่อย่างยูเว่พวกเขากระตือรือร้นที่จะทำผลงานได้ดีเตะตาอเลกีอีกด้วย ดังนั้นเชื่อว่าเกมนี้โฟซิโนเน่สู้สุดใจแน่นอนนะครับถึงแพ้เนี่ยก็ไม่น่าจะแพ้ขาด ฉะนั้นอยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับ ฟันธงครับเกมนี้จัดไปที่โฟซิโนเน่คู่ต่อมากับศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกระหว่างซิวัสปอร์พบกับกาลาตาสลายเตะกันที่สนาม บี จี Group โฟร์ ไอรุนสตาร์ยูมูเวลา สามทุ่มนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นซิวัสปอร์มีแววสู้ได้ไม่แพ้ขาดนะครับ เพราะผลงานตลอด สี่ เกมท้ายในลีกเนี่ยก็แพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และก็กำชัยได้ถึง สาม ครั้งนะครับ ยิ่งเกมนี้ได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองก็ยิ่งเพิ่มดีกรีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม แม้จะได้รับผลกระทบจากตัวแบนและติดทีมชาติก็จริง แต่ได้เทียบกับฝั่งทีมเยือนกาลาตาสลายซึ่งเสียแกนหลักคนสำคัญหลายรายต้องบอกเลยว่าสภาพน่าเป็นห่วงมากกว่านะครับแถมสถิติในฐานะทีมเยือนของเขาก็กำชัยได้เพียงครั้งเดียวนะครับตลอด ห้า เกมท้ายทุกรายการ นอกจากนี้สถิติการพบกันก็แทบจะแพ้ชนะกันไม่ขาด เชื่อว่านัดนี้ก็น่าจะออกทรงเดิมๆนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆเนี่ยผมว่าแนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายนะ เกมนี้ฟันธงครับเชียร์ไปที่ชีวัสปอร์รอรับทรัพย์และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ เอช ดี ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต